เคยมีอาการปวดที่บริเวณส้นเท้าบ้างไหมครับ ตื่นนอนมาตอนเช้าลงก้าวแรกจากเตียง แล้วก็มีอาการเจ็บแปลบที่ส้นเท้า พอเดินไปสักพักอาการเริ่มดีขึ้น อาการพวกนี้เป็นโรครองช้ำครับ ใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้อาการปวดแบบง่ายๆด้วยตัวเองครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
อาการที่ปวดมาดูต้องดูเท้าตัวเป็นๆ เวลาปวดฝ่าเท้าใช่ไหม ส่วนใหญ่เนาะ ถ้าปวดส้นเท้าเห็นไหมครับ องค์ประกอบของส้นเท้าเนี่ยมาดูเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้คือส้นเท้าใช่ไหมครับ ซึ่งข้างใต้ส้นเท้ามันจะมีเขาเรียกว่าผังผืด แล้วก็มีเอ็นก่อนนะ มีเอ็น เปิดเอ็นออกมาเป็นผังผืด ผังผืดเนี่ยมันจะรับเหมือนเขาเรียกว่า shock absorber ภาษาอังกฤษอ่ะ ก็คือมันลดแรงกระแทกเนาะ แน่นอนถ้าเผื่อมันไม่มี shock absorber มันจะเกิดอะไรขึ้น กระดูกแตกเลยนะ <laughs> เพราะว่าวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างผมไปวิ่งมาอย่างเงี้ย กระดูกก็แตกได้เลย ดังนั้นมันก็จะมีพวกผังผืด มีพวก fat มีไขมันน่ะที่รองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ หนามากนะ แต่ว่าพอเราไปใช้งานเยอะๆนะครับ มันจะสัมพันธ์กับน้ำหนักด้วยนะ จากงานวิจัย มันจะมีอาการปวดที่บริเวณนี้แหละ แถวๆเนี้ยส่วนใหญ่ที่ส้นเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะปวดมาถึงนี่ แต่มันจะไม่เกินนี้นะ ถ้าเกินนี้ขึ้นไปจะเป็นอีกกลุ่มอาการหนึ่งละนะครับ แล้วถ้าส่วนใหญ่ถ้าปวดเกินนี้ขึ้นไปก็จะเป็นอีกกลุ่มอาการหนึ่ง ซึ่งคนที่เป็นรองช้ำน่ะ เราจะเช็คง่ายๆโดยทำแบบนี้นะ จับตรงนี้ให้มันตึงเห็นไหมครับ มันจะตึงขึ้น ดูออกไหมเนี่ย ถ้าแบบนี้มันไม่ตึงนะ แบบนี้มันจะไม่ตึง แต่ถ้าแบบนี้มันจะตึงขึ้นเห็นไหมฮะ ดูออกไหมอ่า ทีนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็กดเข้าไปที่ตรงเนี้ย กดเข้าไปตรงเนี้ย จะบอกวิธีนี่เห็นไหม ถ้าผมจับนี้ กดขึ้นปุ๊บ เอ็นพวกเนี้ย เอ็นมันจะมาจับที่ปลายนิ้วอะครับ พอเราดึงมันจะตึงมาก เนี่ย เหมือนผ้าตัวนี้ มันตึงมากแล้วเรากดเข้าไปที่ผ้า ถ้าเป็นเยอะนะ กดนิดเดียวก็เจ็บ แต่ถ้าเป็นน้อย กดแล้วไม่เจ็บเลย กดแล้วก็จะรู้สึกเฉยๆนะ แสดงว่าอาการก็ไม่หนักมาก แต่ถ้าใครที่แบบแค่ยืดเนี่ยเจ็บแล้วแสดงว่าเป็นเยอะเลย เราก็กดเข้าไปนี่ชัดเลย อันนี้ก็คืออาการของรองช้ำนะครับ อีกกลุ่มอาการหนึ่งที่อาจจะเจอในอาการปวดแถวๆนี้ก็คือหินปูน เกิดขึ้นตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบอายุเริ่มเยอะแล้วเนาะ สามสิบ อัพแล้วอะนะครับ แล้วก็ สี่สิบ ขึ้นไป มันเกิดจากการเสื่อมของตัวกระดูก เกิดจากการที่กระดูกเนี่ยมันซ่อมแซมนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่สอนเรื่องนั้น ใครอยากรู้คอมเมนต์ไว้ <laughs> วันนี้เราจะสอนรักษาอาการรองช้ำก่อน ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆทฤษฎีเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยยืดยืดยืดใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่นะ ยืดอย่างเดียวไม่พอ คุณจะต้องไปออกกำลังกายให้มันแข็งแรงด้วย แต่วันนี้เราจะสอนยืด เออ เราจะสอนทำไม ในเมื่อมันยืดไม่ดี ก็คือว่าถ้าเผื่อช่วงที่มันปวดมากๆ ช่วงที่มันอักเสบมากๆ เราอาจจะใช้การยืดครับ แต่ว่าพอมันผ่านการอักเสบอาการเริ่มดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือเพิ่มความแข็งแรงเขาไว้เดี๋ยวผมจะสอนอีกที แล้วก็ลดกิจกรรม เดี๋ยวจะมาสอนคุณต้องนั่งเลคเชอร์ กิจกรรมที่ทำให้เกิดรองช้ำเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าต้องมานั่งคุยกันนะ ลองแชร์หน่อยกิจกรรมอะไรที่ทำให้เกิดรองช้ำ แต่ระหว่างนี้มายืดกันก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวมันจะนาน ผมปวดตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ ผมปวดตรงนี้วิธีง่ายๆเลย ถ้าเราจะยืนทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เหยียดขาตรงๆเนี่ย ยืนแบบนี้ ดูออกไหม เข่าเหยียดตรงๆนะครับ แล้วก็ย่อเข่าข้างหน้า นี่เห็นไหมฮะ ทำไมเราต้องยืนยืดตรงนี้ เพราะเราจะยืดกลุ่มกล้ามเนื้อตรงน่องตรงนี้ครับสำคัญมากเพราะว่าเวลาตอนที่เรานั่งนานๆเนี่ยเท้าเราจะไปอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหม พอเรามายืนเนี่ยมันก็จะฉีกตรงนี้ออก ดังนั้นเรายืดให้น่องมันคลายครับ ยืดให้น่องมันคลายก็เหยียดเข่าตรงๆ ย่อเข่าแค่นี้ เห็นไหมฮะ อันนี้เรายืดที่น่องกันนะมือเซ <laughs> ยืดที่น่องกันนะ พอได้ไหมเห็นภาพไหม เออ แล้วก็ผ่อนกลับมา ยืดค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ อันนี้เรายืดสำหรับลดอาการตึงอาการปวด ดังนั้นเรายืดนานได้ แต่ถ้าเราจะยืดเพื่อจะไปออกกำลังกายไปวิ่ง ไปสเตรนไปเพิ่มความแข็งแรง เราไม่ต้องยืดนานเนาะ อันนี้คนละประเด็นกันนะ วันนี้เราจะยืดเพื่อลดอาการตึงอาการปวด ซึ่งเราเชื่อว่าแฟนเพจของเราไม่ค่อยออกกำลังกาย <laughs> แต่นานๆจะออกทีคาดหวังว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ไปออกนะครับ แล้วก็แชร์เก็บไว้นะครับ แล้วก็ฝึกตามไปเลยสำหรับคนที่มีอาการปวดเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ ยืดจนกว่ายังไง ยืดจนกว่าตรงน่องมันจะมันจะคลายอะครับ เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองนาทีต่อกล้ามเนื้อมันจะง่ายแล้วมันจะคลายออกเนาะแต่ผมคงไม่ได้ยืดให้สองนาทีนะ ถ้ายืดกว่าจะครบเนี่ย มันจะนานไปไปทำเองนะครับ พอได้เนาะท่าที่หนึ่งอย่างนี้นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราหาที่จับก็ได้ถ้ากลัวล้ม เป็นผนังหรือเป็นเก้าอี้ก็ได้ โดยเข่าเราจะต้องเหยียดตรงๆ ต่อมาเราจะยืดให้มันลึกเข้าไปอีกข้างใต้ของกล้ามเนื้อแกสต็อกเนี่ย มันจะมีอ่าโซเลียสที่อยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นอีกมัดหนึ่งที่เกี่ยวกับฝ่าเท้าเหมือนกัน ก็ย่อเข่าลงมาเห็นไหมฮะ ย่อเข่าลงมา ได้นะครับ ต่อมาจริงๆ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ยืดก็คือ hamstring hamstring เรายืดยังไงเรายืดอย่างนี้ได้นะ เหยียดขาลงไปอย่างนี้อ่ะอย่างนี้นะครับ เหยียดเข่าตึง ย่อตัวก้มตัวไปข้างหน้า ใครที่เก่งๆหน่อยก็ก้มไปเลยนะ แต่ใครไม่ไม่เก่งเหมือนผมเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอ มันจะตึงตรงน่องตรงนี้นะครับ เหยียดเข่าตึงๆ ตรงนี้ตึงแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว ปวด ค้างไว้ ยี่สิบ วิ สามเซต ผ่อน สมมติครบ ยี่สิบ ผ่อน สาม สามมัดแล้วนะ กล้ามเนื้อสามมัดแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง เวลาทำให้ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวล้มนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำ ยิ่งถ้าเผื่ออายุเยอะต้องระวังนิดนึงนะถ้ายังวัยรุ่นอยู่ก็ลุยเลยนะครับ เต็มที่นะครับ แล้วก็ตัวสำคัญของรองช้ำก็คือน้ำหนักตัวเนาะ กับการไม่ใส่รองเท้าเดินเท้าเปล่านะ โอเคไหม พอได้ต่อมา ตรงนี้เลยครับ มาดูเลยฮะ จะยืดตรงนี้ครับ โดยการนั่งแบบนี้ นั่งเงี้ย นั่งส้นเท้าตัวเอง นั่งส้นเท้าตัวเองเห็นไหม แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เข้าไป แค่นี้ก็จะยืดที่บริเวณฝ่าเท้าได้แล้ว แค่นี้เองนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ ก็จะตึงมากขึ้น ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้น สมมุติว่าเมื่อกี้ผมไปยืดมาแล้วมันไม่ค่อยตึง แล้วก็หาผ้ามาลองตรงปลายเท้าตรงนี้ครับ เนี่ย <laughs> มันก็จะตึงเยอะเลย ดูนะครับ ผมจะวางอย่างนี้ หาเป็นถุงเท้าก็ได้ครับแล้วก็ใช้ปลายเท้าเรา วางไปที่ นิ้วเท้านะมันก็จะตึงเยอะขึ้นเห็นไหมฮะ จะขึ้นเป็นลำมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งมองเห็นไหมครับ น่าจะเห็นชัดอยู่นะผมรู้สึกตึงมากเลยตอนนี้ เห็นไหมพอได้ไหมอ่าประมาณนี้จะต่างกันเห็นไหมฮะอันนี้ไม่มีอันนี้มี จะตึงมาก ถ้าอยากให้ตึงนะแต่ถ้าถ้าเรา เอ่อรู้สึกว่าแค่นี้มันก็ตึงก็พอก็ใช้แบบนี้นะครับ โอเคไหมครับพอได้นะต่อมาครับ เราจะทำด้านตรงข้ามบ้างครับนั่งทับข้อเท้าไปเลยนะครับ ระวังนะครับ อืมแบบนี้ อันนี้ถ้าใครแบบไม่เคยฝึกจะเจ็บหน้าขาหน้าขาเนาะก็เอาเท่าที่ได้เนาะ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนกลับมา แบบนี้ อีกที่ อย่างนี้หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ อุ้ยตึงเนี่ย <laughs> ดูออกไหมครับอ่ะให้ดูอีกทีหันหลังให้ดู ตรงฝ่าเท้ามันต้องแบบนี้เนาะอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อเท้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ข้อเท้าตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยตรงหน้าหน้าขามันจะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของข้อเท้านึกออกไหม อย่างนี้ ถ้าข้อเท้าเรากระดกขึ้นได้ไม่สุดจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับดังนั้นการยืดที่บริเวณข้อเท้าก็ สำคัญ แบบนี้ ยืดบ้างนะครับ แต่ทำประมาณสัก สามถึงห้า รอบกล้ามเนื้อด้านหน้าขามันจะคลายแล้วก็ใช้ได้ละ โอเคไหมครับทีนี้ ที่บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะเรายืดอย่างเดียวไม่พอเราต้องเพิ่มความแข็งแรงในกรณีที่อาการมันเริ่มดีขึ้นเรายืดแบบนี้เบาปวดดีขึ้นละอาจจะยืดช่วงแรกประมาณสัก สามสี่ วันดีขึ้นละเราต้องมาออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเราจะเพิ่มยังไงวิธีการเพิ่มง่ายๆก็คืออย่างนี้เลยครับเขย่งขา ลง เขย่งขึ้นลงแล้วดูสังเกตไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมมันเป็นบุ๋มๆเลยเนี่ยยืนยากมากเลยนะคือถ้าใครยืนบนหมอนนะแล้วเขย่งอ่ะจะยากกว่านี้อีกแต่อันเนี้ยเสื่อโยคะนี่มันนุ่มนี่ก็ยากแล้วนะอ่ะลองดูถ้าผมยืนบนพื้นน่ะง่าย ดูออกไหมง่ายแต่ผมมายืนบนเนี้ย ยากขึ้น ยากขึ้น นะครับอันนี้เป็นการเพิ่มความยากนะแล้วแต่ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ จริงๆเฟสการออกกำลังกายพวกนี้จะไม่ทำทันทีหลังจากที่ทำวันนั้นแต่ว่าให้รู้ไว้นะครับใครที่มีอาการปวดแต่มันเป็นเป็นหายหายอ่ะทำท่าพวกนี้ช่วย อาจจะยืดไม่ต้องยืดเยอะยืดแค่ประมาณสักสิบวิสามเซตเสร็จแล้วก็มาทำท่าพวกนี้ต่อทีนี้เราก็เพิ่มโดยการเอาเศษผ้าเหมือนเดิม มารองใต้เท้าเหมือนเดิมโอเคไหมครับ แล้วเขย่งเหมือนเดิม <laughs> อ่ามันจะออกกำลังกายที่บริเวณฝ่าเท้าได้เยอะนะครับทีนี้ผมเห็นไหมฮะผมยืนสองขาแล้วเขย่ง ถ้าจะให้เก่งกว่านี้ผมต้องยืนขาเดียวแล้วเขย่งมันขึ้นไป ซึ่งผมต้องใช้แรงมหาศาลเลยที่บริเวณฝ่าเท้า เท้าเราสำคัญนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักเราตลอดชีวิตเลยเนาะดังนั้นสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือดูแลเขาด้วยให้เขาแข็งแรง การออกกำลังกายพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับ ประมาณนี้
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ